สวัสดีครับอยู่กับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับวันนี้อยู่กับงานซอยล่องสวนนะครับบ้านแพรวนะครับ จากที่เราได้เก็บงานกันแล้วนะครับ ที่เราใส่กุกี่ฟาดเนนเก็บงานนะครับ ก็ ซอยได้วันนี้วันที่2นะครับ วันที่2นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานเราด้วยนะครับ โอ้ยเมื่อย โอเคครับมาชมกันครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ ทีมงานวัยรุ่นนะครับ เปลี่ยนคนขับนะครับพี่บอลไม่สบายนะครับ ป่วยนะครับ นี่ดินเหลือนะเราก็ดันไปข้างหน้าครับเพราะว่าข้างหน้ามันดินไม่พอนะครับ เดี๋ยวมันลงตัวดินก็จะพอดีเองครับ รับรองครับดูดน้ำไหลกลับแน่นอนครับ เพราะว่าทางนี้มันผมซอยไล่ระดับน้ำมาแล้วครับ ถ้าไม่มาก็โอเคครับมาดูทางนี้ครับ <laughs> ไม่ยากครับ ไปไม่แจ่มจันไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ นี่ก็จะสุดร่องครับร่องมันสั้นนะครับประมาณ50 เมตรนะครับ50 กว่าเมตรน่าจะได้ครับ50 กว่าเมตร นี่เราซอยแบบละเอียดยิบยิบครับ เราไม่ตักดินขึ้นมาเป็นก้อนแล้วเราก็เปะแล้วเราก็เขี่ยตรงเขี่ยให้มันแตกไม่เอาครับชักช้า หรือไม่ก็แล้วแต่ครับหรือไม่ถนัดก็ไม่รู้ครับ โอ้ยครับแตกแล้วครับเรา เขี่ยแค่ข้างหน้าครับ เราตักแค่หน่อยๆครับเราอย่าอัดครับถ้าเราอัดแล้วมันจะเป็นก้อนครับมันจะทำให้ดินเหนียว แล้วมันก็พอเราโยนเราต้องเขี่ยเยอะนะ เราตักขึ้นมากุ้งกี่หนึ่งแล้วเราก็วาง แต่มันแตกของมันเองครับเนี่ย แค่วางก็แตกแล้วครับ แล้วแต่สไตล์นะครับ บางคนตักไม่ใช่อย่างนี้ครับดินก็แตกเหมือนกัน พอครับอย่าตักเยอะครับ เห็นไหมแตกแล้วครับวางแค่หน่อยเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานเราด้วยนะครับ งานซอยล่องงานน่าเบื่อนะผมยังเบื่อเลยนะครับไปเนี่ย มันไม่ไปไหนอะอยู่แต่ซอยล่องซอยล่องเนี่ยมันน่าเบื่อครับ สู้งานพวกกบล่องสวนไม่ได้หรอกยังเจออะไรให้น่าลุ้นมั่ง บางทีมีปลาให้ ยังน่าตื่นเต้นมั่งกบล่องสวน บางทีกบบางทีเจอแบบงานอะไรก็ไม่รู้ งานที่นี่คืองานแบบพวกบุกเบิกป่าสนุกครับ ไม่ค่อยมีครับงานบุกเบิก ถ้ามีก็ดีครับ สบายครับ เก็บชานก่อนดีกว่า ผมชอบเก็บชานก่อนแล้วค่อยตักท้องร่องครับ ไม่รู้ทำไม นั่นน่ะสิ ทำไม ต้องเก็บชานก่อน ก็นั่นน่ะสินะ ถามตัวเองว่าทำไมเราต้องเก็บชานก่อน ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ต้องเขี่ยเยอะครับ เพราะมันดินมันร่วนอยู่แล้วครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานเราด้วยนะครับ ก็ซอยไปได้แล้วนะครับ วันนี้ได้ 3 คลองนะคลองนี้คลองที่3นะครับ เพราะว่าผมลีลาเมื่อเช้ามา 10 โมง 10 โมงครึ่ง ได้เมื่อเช้ายันเที่ยง เที่ยงได้ ร่องหนึ่งได้คลองหนึ่งครับ ตอนเที่ยงได้คลองหนึ่งยันเที่ยงได้คลองหนึ่งแล้วก็ มาตอนบ่ายอีกมาบ่ายโมงครึ่ง เนี่ยครับตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงอะ ได้อีก2 คลองนะ โอ้ย เหนียวครับอย่างเงี้ย มันไม่แตกครับ มันเหนียว เราก็สับให้เขาหน่อย เราจะไม่สับแบบแตกข้างหน้าเราจะจกลงไปเลยนะ ให้ดินมันแตก เฮ้ยเมื่อกี้เดินมาลืมเก็บทองคลอง <laughs> ดีเจริญเถอะ ได้แหละครับ ยังไงดินตรงนี้ก็เหลืออยู่แล้วยังไงเราต้องให้ทางนี้มันสูงกว่าทางนู้นนะท้องคลองว่าเวลาดูดน้ำอ่ะ มันจะได้แห้งนะครับ ถ้ามันตรงนี้มันต่ำมาน้ำมันจะมาตกทางนี้ นี่กันไกลครับเพื่อเขาจับปลานะครับเพื่อเขาจับปลาไปเลี้ยงปลาจับ จะได้สะดวกสบายครับ เอาหน่อยเหรอวะ ไม่สบายตาไง เพื่อความสบายตานะครับ เก็บหน่อยแล้วกัน ดินตรงนี้ยังไงก็เหลือ พลอยกลับไปข้างบน โอ้ย พอเริ่มเย็นเราก็เริ่มหิวข้าวแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เพิ่งมาทำงานได้2วันนะครับ เอ้ย 2วันครับ เมื่อวานวันหนึ่งแล้วก็วันนี้ครับ ฝากกดติดตามผลงานอัศวินด้วยนะครับ เพจก็ในนี้เลยครับ อัศวินแมคโครนะครับ ลองดูได้ครับ เพจอัศวินแมคโครนะครับ สนใจงานด้านไหนนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่อ่ะ ไม่สวยนะครับ ก็พอดูได้ครับ แต่ว่าไม่ได้สวยมากนะครับ งาน เพราะว่าเราจะไม่ชมตัวเอง เฮ้ย ทำไมดินอันนี้ไม่พอ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราดิน เราเหลือไว้แล้ว พอครับ แค่นี้พอ เพราะเดี๋ยวเราต้องตัดหัวหมอนนี่ครับ เราเก็บนี้กี่หนึ่ง อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ซอยเองนะพี่บอลป่วยนะครับ ก็ต้องมาซอยเองครับ ใครสนใจติดต่องานนะโทรมาได้นะครับ ตอนนี้คิวว่างนะครับ เสร็จแปลงนี้งานไม่มีแล้วครับ คิวว่างยาวเลยครับ เฮิบเฮิบเฮิบ แน่นกกระยางนี่ดีจริงๆ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ไม่หลบด้วย โอเคครับอยากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเสร็จพอล่องพอดีนะครับ กำลังจะเดินกลับแล้วแต่ว่ามันน่าจะคลิปมันน่าจะตัดก่อน โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็งานซอยล่องเหมือนเดิมนะครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้วก็กลับเหมือนกันครับ